สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่ตาอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้พี่ตาสวีเดนก็ได้เมนูตำแตงกับขนมจีนนะคะ เครื่องเคียงก็มีปลาร้าหมูแฮมนะคะทุกคน ส้มตำหมูแฮม ตำแตงหมูแฮมกับขนมจีนก็ได้เนาะ มันจะง่ายๆดีกับ ขอใช้ช้อนกับมือด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามันก็เกะกะเราเหลือเกิน พี่น้อง พี่น้องเจ้าขา พี่ตาก็ขอขอบคุณมากนะคะทุกคนที่ว่ามาอวยพรงานวันเกิดของพี่ตาเนาะ พี่ตาก็ขอบคุณไว้ ณ ที่นี่ด้วยนะคะทุกคน พี่ตามีความสุขมากเลยค่ะ ยังมีเพื่อนที่ให้กำลังใจกันด้วยมาตลอดนะคะทุกคนเนาะ มาวันนี้ก็ได้เมนูตำแตงกับขนมจีนนะคะทุกคน หมูแฮมเนาะ ตำแตงหมูแฮมกับขนมจีนนะคะ ขอกินก่อนนะคะทุกคน เพื่อนๆ พี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ มาแซ่บกับพี่ตาเนาะ อาหารเที่ยงตามเคยแล้วค่ะทุกคนเจ้าค่ะเนาะ เลิกงานมันก็ทำกินเสร็จแล้วก็ไปทำงานต่อประมาณนี้แหละค่ะ กินแล้วนะคะทุกคน โอ้ย แซ่บเวอร์เลย ตำแตงนะ แตงอยู่ไหนวะ นั่นนะ นี่ค่ะ ตำแตงกับขนมจีน แต่ว่าไม่หาแตงไม่เจอเลย อร่อย อร่อย ชอบหมูด้วยพี่น้อง อร่อย อืม อืม อร่อย มันตก เสียดาย ของมันแพง อืม อร่อย พี่น้อง ไม่ใช่ตำซั่วนะพี่น้อง ตำขนมจีนกับแตง ตำแตงกินกับขนมจีนกับเบคอน หมูแฮม แคบหมู ตำรวม ก็ได้เนาะ ยำซั่วก็ได้ <laughs> ช่วงนี้ผิวแห้ง อากาศหนาวพี่น้อง อร่อย ปูอัดเป็นก้อนไม่อร่อยพี่น้อง เป็นแท่งดีกว่า เป็นแท่งมันจะอยู่ห่อใครห่อมัน ไม่อร่อยเราก็ไม่ต้องไปกินมัน มาเป็นก้อนเป็นก้อนไม่อร่อยพี่น้อง ใครอย่าไปซื้อนะ ที่ปูอัดที่มาเป็นห่อใครห่อมันอร่อยกว่าอันนั้นอ่ะ อันนี้มันมาเป็นก้อน มาเป็นก้อนไม่อร่อย เป็นแท่งยาวๆอร่อย แซ่บนัว เผ็ด มือเป็นแผลพี่น้อง แสบ แสบมือ หนมเส้นไม่หมด ต้มเยอะไป ขนมเส้นแห้งพี่น้อง ร้อนออกหู หนวกหูหน่อยนะพี่น้องเนาะ แซ่บ คลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย